ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่ทุกท่านรอคอยครับการเข้ารับฟังคำพิจารณาคดีของ YNW Melly ในคดีการฆ่าเพื่อนของเขาในแก๊ง YNW ทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นแล้วและไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นวันหนึ่งนะมันเริ่มมาสัก 2-3 วันแล้วล่ะปัจจุบันนี้ผมก็เลยอยากจะมาอัปเดตเพราะมันมีข่าวคราวมากมายที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า YNW Melly เนี่ยจะหลุดมาได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันเป็นอย่างไรบ้าง และก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ เรียกว่าเป็นคดีอันแสนยิ่งใหญ่ประจำโลกฮิปฮอปก็ได้นะฮะสำหรับคดีของ YNW Melly ที่เขาเนี่ยติดคุกไปตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดเลยเพราะว่าเขาถูกตำรวจจับข้อหายิงเพื่อนของตัวเองในแก๊ง YNW 2 คนครับผมเรื่องราวนี้เราเคยทำไปแล้วสามารถไปดูในคลิปของ Warpgvng ได้ปัจจุบันมันเข้ามาถึงวันที่เขาจะรับคำพิจารณาคดีกันเรียบร้อยแล้วแต่มันก็เกิดเรื่องจี้ขึ้นครับเพราะว่าทางผู้พิพากษาไม่สามารถมีพยานหรือหลักฐานที่ครบพอที่จะเอามาบอกได้ว่า YNW Melly เนี่ยเป็นคนทำข้อแรกเลยครับผมมันเกิดเรื่องจี้ขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยครับผมมันไม่สามารถเอาเพลง Murder on My Mind และเพลงต่างๆของ YNW Melly เนี่ยมาใช้ประกอบการตัดสินเพราะฉะนั้นครับผมมันจะแปลว่าไอ้เพลงที่ Murder on My Mind หรือเพลงที่เขาพูดถึงการฆ่าคนฆ่าเพื่อนเนี่ยครับเพลงพวกนี้จะไม่เอามาใช้ละเป็นหลักฐานนะเพราะว่าถ้าเอามาใช้เนี่ยคุณลองคิดดูดิมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะสิ่งที่เขาพูดไว้ในเพลงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกับคดีคดีนี้ได้นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่วินสำหรับ YNW Melly แล้วเรื่องที่2ที่ต่อมาเลยก็คือมันจะมีการที่เบิกตัวพยานขึ้นซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นครับผมได้ขึ้นมาพร้อมกับหลักฐาน capture หน้าจอที่บอกว่า YNW Melly และทีมงานของเขาครับได้รับจ้างเธอเป็นเงินหลักล้านบาทเพื่อที่จะให้เธอขึ้นมาเบิกตัวเป็นพยานแล้วไม่ซักทอดอะไรเกี่ยวกับเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเรื่องราวประเด็นมันก็เกิดขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วครับผู้หญิงคนนี้ไม่มีหลักฐานใดๆและสรุปว่ามันเป็นเรื่องโกหกเรื่องกุขึ้นมาทั้งนั้นเลย อ่ะเป็นวินข้อ2แล้วนะครับของ YNW Melly ข้อ3ครับเกิดขึ้นในวันที่2ของการพิจารณาคดีเพราะทางผู้พิพากษาเนี่ยก็ไม่สามารถมีคนที่จะสามารถมา confirm ได้จริงๆเว้ยว่า YNW Melly เนี่ยมันเป็นคนยิงปืนออกมามันไม่มีพยานไม่มีหลักฐานใดๆเลย เพราะฉะนั้นครับทางทีมงานวันนั้นก็เลยเบิกตัวผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิถีกระสุนปืนเพื่อมาวิเคราะห์กระสุนปืนและวิถีกระสุนปืนในคืนวันเกิดเหตุณรถคันนั้นสุดท้ายคำสรุปออกมาครับบอกไว้ว่าปืนที่ใช้ในการยิงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่กระบอกเดียวหมายความว่าคนทำเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนเดียวอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่สามารถ confirm ได้อีกนั่นแหละว่ากระสุนนั้นมาจากที่ที่ YNW Melly นั่ง เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มจะดูเหมือนแสงจะส่องทางมาทาง YNW Melly แล้วถูกไหมล่ะครับผมเพราะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถพูดได้นี่หว่าว่า YNW Melly เป็นคนทำเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าในคดีที่มีโทษประหารชีวิตรอคอยอยู่เนี่ยครับผม YNW Melly ของเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขา ไม่ได้ทำหมายความว่าอะไรครับจริงๆเขาอาจจะทำก็ได้นะแต่เขาขอแค่อะไรครับผมการพิจารณาคดีครั้งนี้ขอแค่มันไม่มีหลักฐานหรือไม่มีข้ออ้างใดๆก็ตามที่จะมาพูดได้ว่า YNW Melly เป็นคนทำ YNW Melly ก็จะรอดเพราะฉะนั้นผู้พิพากษาจะต้องหาทางยังไงก็ได้ครับผมให้มันไม่มีข้อกังขาใดๆเลยอะทุกอย่างมันจะต้องชี้ตัวมามันจะไม่มีข้อกังขาใดๆหรือว่าจะไม่มีแบบว่าเฮ้ยหรือถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็อาจจะถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะไม่ได้เลยครับทุกอย่างมันจะต้องชี้ตัวมาว่า YNW Melly คือคนทำแล้ว YNW Melly ถึงจะเป็นคนผิดเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันบ่งบอกมาถึงตอนนี้อาจจะบอกว่าเขาอ่ะมีสิทธิ์รอดมากขึ้นถูกไหมและทนายของเขาครับผู้ซึ่งเป็นทนายของ O.J. Simpson ในคดีที่ฆ่าเมียของตัวเองตายนักอเมริกันฟุตบอลชื่อดังพร้อมกับคดีชื่อดังของโลกก็มาเป็นทนายส่วนตัวให้กับ YNW Melly เว้ย พร้อมจบวันล่าสุดไปกับเรื่องที่ว่าเขาขอให้การพิจารณาคดีครั้งนี้เป็นโมฆะเนื่องจากทุกอย่างที่ฝ่ายผู้พิพากษาหรือว่าฝ่ายโน้นเนี่ยเสนอมาเนี่ยมันผิดไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้น เขาเสนอเลยว่าการพิจารณาคดีครั้งนี้ควรจะเป็นโมฆะมันหมายความว่าอะไรครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดการพิจารณาคดีเป็นโมฆะเนี่ยรอบนี้จะถูกตกไปแต่ทาง รัฐจะสามารถ build case ขึ้นมาใหม่ได้ครับผมสามารถเอาเมลลี่เนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่จะไม่สามารถใช้หลักฐานเดิมๆที่ใช้ในครั้งนี้ได้อีกต่อไปแล้วจะต้องเป็นหลักฐานใหม่ที่ทำเรื่องขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเอา YNW Melly เข้ามาสู่ในห้องพิจารณาคดีครั้งนี้ใหม่เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วจริงๆอย่างที่ผมบอกไปไม่จำเป็นเลยครับว่าเขาเนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่ได้ทำเข้าใจไหมเนี่ยเขาอาจจะทำจริงๆก็ได้แต่ตราบใดที่ผู้พิพากษาไม่มีหลักฐานมามัดตัวเขาและทำให้ลูกขุนทั้งหมดเนี่ยไม่มีข้อกังขาใดๆว่า YNW Melly เนี่ยคือคนทำเมื่อนั้นครับผมเมลลี่ถึงจะโดนติดคุกและอาจจะโดนประหารชีวิตมันไม่ได้แปลว่า YNW Melly ไม่ได้ทำนะเขาอาจจะจ่ายทีมงานของเขามาดีมากจนสุดท้ายรอดคดีนี้มาก็ได้เพื่อนๆรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกง Peace.